สวัสดีครับพ่อๆ แม่ๆ นะครับผม สวัสดี FC ทางบ้านนะ และท่านทุกคนด้วยครับ ตอนนี้โจ้สายลุยก็จะไปจอบดูที่แกดไฟไว้นะครับผม สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะ และท่านทุกคนนะครับผม กลัวไฟเข้าสวนยางนะครับผม เราก็ไปดูกันนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับผม ขอบคุณ FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ไป เราขึ้นด้านบนก่อนเนาะ FC เนาะ ดูยายเด้อ ขุดหลุมแล้ว ไป เราขึ้นด้านบนนะครับผม บรรยากาศสวนยางกันนะครับผม สวัสดี FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ คนที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ เดี๋ยวเราไปจอบดูสวนกันนะครับผม ไป เด็กก็เลย สวัสดี FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยครับ กลัวไฟเข้าสวนครับ กลัวไฟเข้าสวนนะครับผม ดูอายไฟนะครับผม FC ทางบ้านนะ ท่านทุกคนนะครับ วันที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตาม ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศกันนะครับผม อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ มาจากสวนนะครับผม ที่ FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ช่วยเข้ามาดูคลิป ช่วยเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม บรรยากาศอยู่สวนยางนะครับผม จอบดูสวนนะครับผม นี่ยังครับผม เบอร์ไม้ยังไม่ป่งนะครับผม ที่เราแกดไฟแล้วนะครับผม FC เนาะ บรรยากาศกันนะครับผม อยู่สวนยางกันนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ มากดไลค์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ช่วยมาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศนะครับ จอบไร่จอบสวนนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ด้วยนะครับผม ขอบคุณ FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แต่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ FC เนาะ บรรยากาศกันนะครับผมอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม บรรยากาศนะครับผมสวนยางนะครับ FC ทางบ้านในลาทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่เราไก่ไฟ ใบไม้ก็ยังไม่ปลงนะครับผม ใบก็ไม่หล่นเท่าไหร่นะครับ FC เนาะ นี่นะครับผม ยังแปลงไม่ได้นะครับแต่เราจะได้สอยกอไผ่ออกนะครับผม มันเนื้องมันเนื้อง ดูบรรยากาศกันไปสวยๆสักก่อนนะครับผม เหนื่อย เหนื่อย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  กดไลค์จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ พอจะช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม เดี๋ยวมากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทางบ้านด้วยนะ ทั้งทุกท่านทุกคนเลยนะครับ บรรยากาศกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ